อิหยัง
เอา
<laughs>
พ่อศักดิ์สวัสดีครับสวัสดีครับผม
หวัดดีครับหวัดดี
เอาพ่อศักดิ์บัดนี้
โอ้ยบาดนี้มัน
อร่อย
สวัสดีค่ะพ่อศักดิ์
เออหวัดดีหวัดดี
เออหวัดดีก็ก้มหน้าบ่เงยฮอดหน้าโอ้
เอานำเลยบ่พ่อ
ลุยเลย
มาติดตามแนวทางล่างอย่างเดียวเนาะพ่อศักดิ์เนาะ
เอาก็เชื่อได้
เอาไว้พ่อ
ชื่อว่าได้
จื้อสูตรบ่ได้
บ้าคนทาถือปากกาไปคือเลยเออ
แต่ว่าสงสัยอยู่นี่มันแม่นสองโตนี่โตนั่นมันสองหรือสี่บาท
หืม
หน่วยล่างเด้นี่
อ๋อมันต้องเป็นหน่วยได้นี่
ของผมหน่วยล้วนๆลักสิบบ่น่ะ
นี่รักสิบ
เอาแต่ละ
378
เอา
รับแปด
เอาไว้ก่อน
มันสี่หรือมันสองวะสี่บ่แม่นดอกสี่สองถูกแล้ว
ถึกแล้ว
หน่วย
อ๋อหน่วยล่าง
ล่าง
458
หน่วยล่าง257ท่านผู้ชมนี่
ลักสิบอีหยังบ่ผม
บ่ได้ตำรามาดีกว่า
บ่
หนึ่งกับสามสามกับแปด
กินข้าวอิ่มแล้วก็เป็นจังซี่เนาะพ่อศักดิ์เนาะบัดนี้
ก็บ่อิ่มบ่อิ่มเขา
บ่อิ่ม
สั่นอยู่
ยังสั่นอยู่บ่พ่อ
แปด
จะแม่น
อืม
แปด
มันว่าชนกัน
มันยากเนาะเบาหวานเนี่ย
สามจือบ่
ครับ
ลักสิบจือบ่ได้เอาตัวเดียว
สาม
เอาสามตัวเดียวโลด
โอ้คือแล้ว
นั่นแหล้ว
10ล่าง
10ล่างเอาสามตัวเดียวจือบ่ได้
เอานี่แหละครับผม
โอ้คนสะเม็นจังซี่เนาะ
จังได๋พ่อ
สะเม็นเยอะๆสั่นสั่นอยาก
เขาบ่อิ่มมันบ่พ่อ
เออหิวข้าว
โอ้
มันเหี่ยแตกแล้วบ่พ่อ
อืม
แตกฮอดเหี่ยหมดแล้วฮอดเหี่ยแตก
เขาก็บักแตงอยู่วัด
กำลังดี
เบาหวานขึ้นบ่
บ่หวานบ่มี
เอามีหยังกัน
ความดัน
ความดัน
มีแต่ความดัน
โอ้สิว่าตัวเดียวกันบ่พ่อเบาหวานความดันนี่
บ่
กลับเมียบ้านก็ไปดันซะตัว
โอ้ประเภทคันดันบ่ดันจักเที่ย
เอา32บ่พ่อ 32อะไรอย่างงี้บ่นี่35บ่พ่อ
แม่นแม่นแม่นบาดนี้จื้อได้แล้วประกบมาแล้วจังจื้อได้
ครับ
วันนี้
32 35 37ที่พ่อ
แม่น
โอ้ชุดล่างคือได้หน่อยโตแท้เนาะ
เนาะ
ล่างงวดนี้ FC จะบ่ตกใจบ่คือหน่อยโตลังเทีย
35กับ37เน้นที่37บ่พ่อ
แม่น
เน้นคักๆเลยมันบ่พ่อ
คักๆเลย
ค่ะ
ตัวนี้มันยังแวบๆ โอ้ จื่อบ่ได้เว้ย
จักแล้ว
จื่อได้แต่สาม
ของปู่เป็น 8 ด้วยพ่อ ของปู่หลัก 10 ปู่ 3 กับ 8
แปด
หลัก 10 พ่อศักดิ์กับ 3 ตรงกับปู่ท่านผู้ชม
แปด
เอาสิ เดี๋ยวสูตรของปู่มานั่งรอ มันจังสิแล้ว
โอ้โห
บ่ ว่าสูตรไผเป็น
สูตรใครสูตรมัน
น่า ปู่ยังว่าสูตรใครก็สูตรใคร
ทำนี่ก็พอแล้ว บ่ต้องมากเรื่อง
ครับ
ค่ะ
เม็ดเดียวแล้วภาษา
นี่
งวดนี้มาแปลกให้น้อยคู่
วิ่งตัวใดพ่อ ถ้าวิ่งเขียนวิ่ง
ตัวนี้ ตัวนี้มันคนละสีเลยนี่
3 กับ 9 โอ้ 3 กับ พ่อ เอาจับหลักเก้าใส่นำแม่พ่อเนี่ย
เนาะ 3 กับ 9
ใส่ข้างนี่พ่อ พ่อเก้าใส่ข้างหน้านี่ เขียนข้างหน้า ครับพ่อ 92 95 โอ้ 97 นี่
ตัวนี้ที่หน่วยเขามีเท่านี้
มีเท่านี้
ต้องเอาเท่านี้
หลัก 10 3 กับ 9 แม่นบ่พ่อ
แม่น คือแม่น แต่ว่าเลขวิ่งมันวิ่ง 3 กับ 9 งวดที่แล้ว
วิ่งเขียนแห้งหน้านี่พ่อ
บ่ งวดที่แล้วมันอันไทยเดียวกันนี่
ครับ
งวดที่แล้ว 0 กับ 0 0 กับ 9
งวดที่แล้ว 0 กับ 9
เออ 0 ขึ้นบน 9 ลงล่าง
9 กับมาล่างทั้งล่างทั้งบน งวดนี้เดี๋ยวพ่อ วิ่งตัวไหน
นี่เด้ <coughs> 3 กับ
เอา 9 เขียนเส้นนี้เลยพ่อ วิ่ง 3 กับ 9 เนี่ย
อันนี้เป็นบนเป็นล่างนี่นี่
ครับ
3 กับ 9 นี่ บนล่าง
บนล่างวิ่ง เอาพ่อ
แม่นบนล่าง
วิ่งทั้งไตเลยพ่อ นี่
3 กับ 9
นี่ ปู่เพิ่นมักวิ่งนะพ่อเนาะ
เลยมาจับใส่นี่ ก็สิจับใส่นี่ มันคนละทางแล้ว มันจักสิมาบ่มา แต่ว่านี่แน่นอนนี่ อันนี้ดีนี่ หน่วยดี
หน่วยดี
เออ หน่วยดี สาม
ครับ ตัวนี่ เน้นคือ 35 37 นี่บ่พ่อ
อันนี้บ่ประกัน แต่ว่ามันนั่น มันคือบางหัน มันห้างวดแล้ว
ครับ
ก็เลยย่านมัน ย่านมันหนี แต่ว่าก็บ่มีตัวใส่ก็เลยเอามาใส่
ครับ
นี่ สิใส่บนก็ได้เด้นี่
มันหนีไปไสดอก
หนีไปไสติ บ้านมันอยู่นี่
มันอยู่ในลูกมันบอกเขาอยู่นะ
แม่น เพราะบ้านมันอยู่นี่เนาะ ตัวนี้ก็บ่นั่นดอก แวบๆ สิขาก็บ่ขาดอก
อันตัวสีแดงๆ ตัวกันตัวรองบ่พ่อศักดิ์
บ่กันบ่รอง ก็อยู่นำกัน
อยู่ในชุดนี้เลย
ชุดในชุดนี้ล่ะ นี่ก็คือกันจังซี่ล่ะ
โอ้
นี่
เอาล่างตรงๆเลยพี่น้องเด้อ
ล่างนี่ล่าง
ล่างอย่างเดียว
อันนี้ล่าง อันนี้ล่าง อันนี้บน โอ้ย ครับ นี่ อันนี้เลขวิ่ง
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง 3 กับ 9 เนี่ย
เออ 3 กับ 9 เนี่ยมาได้ทั้งบนทั้งล่างคือ
ครับผม
โอ้ย บ่แล้ว แม่มันมานำ
บ่ได้เอาคัมภีร์มานำท่านผู้ชม
แม่นบ่ได้เอาคัมภีร์มานำ ก็เลยจื่อได้ส่ำนี่
จื่อได้ส่ำนี่ เอาจื่อได้ส่ำนี่ก็พอดีพี่น้อง
เนี่ย เอา ตั้งแต่หน่วยบนก็ปล่อยไปนี่เนาะ บ่าวเฒ่าเนาะ
แม่นครับ แม่น ชุดบนให้มาแล้ว
หน่วยก็แม่นน่ะ
ครับ
บ่ผิดจักเทื่อแม่น มึงเด้อ มึงเด้อแม่น โอ้ย
บ่เป็นหยังพ่อ เพราะว่าคลิปที่แล้วเขาเจ้าได้เบิ่งแล้ว ชุด
จื่อบ่ได้
บน
ค่าสั่นบ่พ่อ
ฮะ
ค่าสั่น ค่าสะเม็นบ่ได้จื่อบ่ได้
เอา บ่ตั้งจื่อบ่ได้ แวบๆ นี่หนังเนาะ สี่หน่วยเด่น
สั่นสู่ปู
4 5 7 หรือมัน 4 7 9 ว่ะ
เอานี่ชุดล่างนะท่านผู้ชมเนาะ ครับ 1 มิถุนายน 2566 ของพ่อศักดิ์พี่น้อง เป็นล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ตรงๆ ถือว่างวดนี้ น้อยคู่มากพี่น้อง น้อยคู่มาก
เอาคือหมุนดูแต่
เนาะ เก้า
แต่ชุดใดอีกครับพ่อ อาจจะชุดใดอีกครับ
เดี๋ยว มันยังอัน มันยังโยน ตัวคู่ตัวนี้ 90 ชนกันที่ 9
ชนกันที่ 9
มันจักสิปูนล่าง
วิ่งชนกันที่ 9 วิ่ง 3 กับ 9 พอมาอีกสูตรหนึ่ง
สองสูตร
สองสูตร
ชนกัน 9 งวดที่แล้วชนกัน 1 กับ 0
ครับ
1 0 มา สองสูตรชนกัน 1 กับ 0
ครับ
0 มา อันนี้บ่ผิดงวด
บ่ผิด บ่ผิด บ่ เก้า เอาสรุปให้ FC เพิ่นกันท่านผู้ชมนะครับ พี่น้อง
เก้า เก้า แม่น เก้า เก้าบนเก้าล่าง
นี่ครับ ชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ล่างตรงๆของพ่อศักดิ์ครับผม 1 มิถุนายน 2566 ครับ 10 ล่างครับผม 3 กับ 9 เด้อครับผม หน่วยล่าง 257 นี่พี่น้อง นะครับเนาะ
เดี๋ยวไล่มือพ่อศักดิ์
วิ่งบนล่างนะครับเนาะ วิ่ง 3 กับ 9
นี่เด้บนงวดที่แล้ว
อีกสูตรหนึ่ง
เออ เขียนที่นี่แล้วเนาะ
บอกพ่อศักดิ์เขียนเลยนะ เขียวไล่มือพ่อศักดิ์
เอาอีกสูตรหนึ่งครับ
อันนี้บ่เอานี่ เพราะว่ามันผิดแล้วนี่ เออ มันผิดแล้วนี่ หรือมันสิมาอยู่ก็เว้าบ่ได้
นี่เขียนตรงนี้ล่าง
เออ ล่าง
เขียวไล่มือพ่อศักดิ์
อีกสูตรหนึ่งครับ 9 กับ 0 เด้อครับท่านผู้ชมครับ พ่อศักดิ์จับคู่ให้ 325 35 37 พี่น้อง 92 95 97 ชุดล่าง เน้นที่ 35 37 95 97 ตรงๆ ชุดล่างตรงๆ ท่านผู้ชมครับ วิ่งบนล่าง วิ่ง 3 กับ 9 ด้วยครับ
มันเป็นเลขติด ตามที่จริงมันเป็นเลขติดอันนี้
9 กับ 3 หลักหน่วย
บ่แม่น
นะ
เป็นหลักสิบ
9 กับ 3 หลักสิบ
มันเป็นเลขติด บาดนี้หน่วยมันบ่มีอยู่แล้ว เขาก็เลยเอาเป็นเลขหลักสิบมันตัว มันบ่มี 3 กับ 9 หน่วย
อันนี้หลักหน่วยล่าง 257 บ่นี่
แม่น แม่น
โอ้ อันนี้ให้ล่าง อันนี้สรุปให้แล้วบนล่างเนาะ พ่อศักดิ์สรุปให้แล้วบนล่าง
ใช้ระบบ
บน นี่เด้บน
นั่นเด้บน
อันนี้บนนี่ให้วิ่ง 9 กับ 3 อันนี้เด้ 9 กับ 0 นี่เด้
อันบ่ สองสูตรนี่มันส้นกัน 9
โอ้ โอ้ มันส้นที่ 9 โอ้
งวดก่อนนี่มันได้ 101 01 ส้นกัน 0 กับ 1
มันก็มา 0 ก็มา 0
มา
งวดนี้มาส้นที่ 9
เออ บัดมันส้นกันที่ 9
อันนี้ล่างเนาะ พ่อศักดิ์เนาะ
ล่าง
ล่างก็มี
92
92
97
95 97 32 35 37 แต่ว่าตัวเน้นก็แค่ 35 37 95 97 เนาะ ตัวเน้นเนาะ อันนี้เน้นล่างนะพี่น้อง เน้นล่าง ส่วนบน บนก็ 04 07 09 17 19 แต่ตัด 07 09 เหลือ 04
ตัวนี้
17
ตัวนี้ก็
19
ตัดแวบ
เอา 17 คือตัด
ตัดแวบๆ แต่ว่ามันบ่แฮงตัวนี้
19 อะ
บาดนี้ตามที่จริงดับเบิดเด้บาดนี้
โอ้ย
หลัก 10 ดับเบิดเลย
คันดับเหมือนสิมีตัวออกบ่
ดับ แต่ว่ามันเด่น ดับ <laughs> ดับอยู่มันหัง
ดับเบิด
เออ ดับเหมือนก็บ่มีตัวออกแล้ว
0 กับ 0 กับ 1 ดับ แต่ว่าส้นเด่น
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ
ฟังเบิ่งคักๆ เด้อพี่น้อง
พ่อศักดิ์ เออ พี่น้อง เอาพี่น้องกันนะ พ่อศักดิ์สรุปให้แล้วบนล่างเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ อันตัวเอาออกมาตัวใหญ่ๆ นี่ก็แม่นให้พ่อศักดิ์เขียนให้ใหม่นี่
คันคือคันคืองวดที่แล้วนี่
เอา
อาญาเลยเม็ดเดียวนี่
มีตาอาญาบ่ถืกจักเทื่อ
เนาะ <laughs> โอ้ย จักอาญาฟังคักๆ
จักอาญาแบบไหน
อาญาบ่มีก็ได้
เว้าตามแม่น เว้าตามถืก นี่บ่ถืกอีหลีบ่จัก
บ่ นี่มันก็ดีอยู่ว่างั้นนี่ล่ะ แต่ว่ามันไปเอาตัวใหม่ แล้วอันนี้อันเก่านี่
อ่ะ ขอบคุณหลายๆ พ่อศักดิ์ ขอบคุณหลายๆ ที่แบ่งปันแนวทาง อันอยากฟังแต่พ่อศักดิ์ให้พรแล้วนี่
<laughs> อารมณ์มันบ่มี ตัวอารมณ์มันบ่มี
เบาหวานขึ้น หิวข้าวแม่นบ่ กินข้าวก็กินข้าวกับบักแตง โอ้ยเนาะ เป็นจังซี่เนาะ ผู้เฒ่าเนาะ เป็นหยังคือมักกินข้าวกับหมากไม้ มันแซ่บหม่องใด
เอามันกินบ่ได้หั่นเด้
ฮะ
ปิ้งไก่ปิ้ง
ปิ้งปูปิ้งไก่
มันกินบ่ได้ มันเข้าแข้ว เข้าแข้ว
มันเข้าแข้วหมด บ่ลงคอเลยแม่นบ่
กินเป็นจิ้ม
เข้าแข้วแค่แม่หมด
ปวดเป็นปวด
โอ้
กินน้ำก็ได้จิ้ม
โอ้ย
มื้อหนึ่งปวดแฮงหลายเลยเอาไม้จิ้มมาจิ้ม เอาคาไว้หั่น
โอ้
โอ้ เซา
เอาไม้คาไว้เลย
เออ เซา บาดนี้นอนหลับมือมันก็มานั่นก็เลยเอาออก เอาก็ดี ก็ถึงว่าไข้แน่นอนได้ นอนได้ โอ้ มันมีเคล็ดลับของมันอยู่ต้นไม้จิ้มฟันนี่ว่าซั่นดอก ปวดแฮงเลยก็จิ้มแล้วก็คาไว้ นอนหลับเฉย
เอา ขอบคุณหลายๆ พ่อศักดิ์ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่ง
ขอบคุณ
เอา ขอให้โชคๆ กันมาเรื่อยๆ เฮงสุขสุขคน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง